ครับจากเรื่องของผ้าไทยนะครับพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของสมุนไพรล่าสุดนะครับทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับชื่นชมวิสาหกิจชุมชนชีววิถีตำบลน้ำเกี๋ยนจังหวัดน่านที่พัฒนาสมุนไพรท้องถิ่นสร้างรายได้กว่า สามสิบ ล้านบาทเลยครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับลงพื้นที่ที่ วิสาหกิจชุมชนชีววิถีตำบลน้ำเกี๋ยนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ซึ่งท่านก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับและคณะผู้บริหารลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานพัฒนาสมุนไพรครบวงจรสร้างรายได้ให้กับชุมชนพร้อมกันนี้นะครับได้พบปะอสมและก็ชาวบ้านในชุมชนพร้อมให้กำลังใจแก่อสมนะครับที่เสียสละดูแลประชาชนและคนในชุมชนเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจครับ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ กลุ่มแปรรูปของวิสาหกิจชุมชนชีววิถีตำบลน้ำเกี๋ยน สามารถสร้างรายได้กว่า สามสิบ ล้านบาทสูงมากเลยนะคะและนำเงินปันผลเฉลี่ยเข้ากองทุนคืนสู่สังคม
ครับ
พัฒนาชุมชน วัด บ้าน โรงเรียน รวมถึงมอบเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนในพื้นที่ นอกจากนี้ค่ะยังมีแผนขยายการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ในการพัฒนาพืชกัญชา กัญชง เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ เครื่องสำอาง และประเภทอาหารและเครื่องดื่มด้วยค่ะ
ครับเรื่องของสมุนไพรของไทยเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยชื่นชอบบางอย่างนะก็คือเรื่องของยาดมเนี่ยบางอย่างเนี่ยยาดมที่เราไปซื้อตามตลาดเนี่ยไม่ไม่หอมเท่าสมุนไพรชอบ
ค่ะ ใช่